เป็นหนึ่งในนี้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สาวกับหนุ่มเสื้อสีชมพูมาคอยตั้งแต่ตี 4 ยินดีต้อนรับนะลูกนะมาเข้ามาบ้านแม่แล้วก็ ด้านหน้านี้นะคะหนูเดินเข้ามาเลยลูกนี่แหละเด็กๆลูกๆของหนูนะคะก็ไปต้อนรับนะอ๋อ ค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากอุ๊ยแม่ลืมไปแม่มัวแต่ตื่นเต้นแม่ต้องขับร้องแบบนี้สิ เชิญลูกๆเข้ามาแห่งดินแดน เรียกว่าศูนย์นาตะ คีตากันตรึมน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ มาหอดแล้วทำใจทำกายให้สบาย เปรมปรี ลูกมาถึงแล้วก็ทักทายด้วยบทเพลงเพลงนี้ดีกว่านะคะ อันบ้านแม่มีแต่แอร์ใด อีหลีแอร์รอบทิศทางแอร์ธรรมชาติ <laughs> ยินดีต้อนรับลูกๆยินดีต้อนรับคณาจารย์พ่อมาถึงแล้วนะลูกตามอัธยาศัยก่อนเด้อมาแล้วก็อย่าเผาเมื่อยใครอยากเข้าห้องน้ำใครอยากล้างหน้าล้างตาดื่มน้ำนะคะก็ตามสบายก่อนให้ผ่อนคลายลูกมาจากไหนเด็กๆมีอะไรบ้างคุณครูก็จะเรียนเชิญท่านมาทุกครั้งนะจะเช้าสายบ่ายค่ำท่านก็จะต้องมานะคะท่านผู้นี้นะคะดูแลในหมู่บ้านแทนผู้ใหญ่เลยแทนผู้ช่วยเลยแทนวัดวาอารามเลยนะคะนั่นก็คือคุณพ่อสุทิศสุดเส้นผมค่ะ เป็นที่ปรึกษาหลักนะคะแล้วท่านต่อไปที่ใส่เสื้อไหม นะคะถ้าลูกๆแม่ดูเฟซดูไลน์ก็จะเห็นท่านบ่อยนะคะท่านผู้นี้เป็นที่ปรึกษาของ ศูนย์เรียนรู้ภูมินาตะคีตากันตรึมน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์นะคะไปแสดงต่างจังหวัดไปตรงไหนอะไรยังไงถ้าอยากเอาผู้ทรงคุณวุฒิด้านเรือมอันรีที่แม่กำลังวางให้หนูดูท่านเป็นรุ่นแรกแรกเลยรุ่นแรกเลยที่แสดงงานช้างนั่นก็คือ ตอนนี้ท่านเกษียณแล้วท่านเป็นคุณครูนะลูกนะตอนนี้ท่านเป็นข้าราชการบำนาญแล้วเรียกพ่อครูก็ได้นะคะคุณพ่อครูวิชัยเกิดเหมาะค่ะ และท่านที่ยืนอยู่นะคะท่านผู้นี้แม่ไม่ต้องอธิบายลูกลูกอาจจะรู้แต่แม่จะขอเพิ่มเติม พ่อท่านผู้นี้ท่านคือบุตรชายของครูปิ่นดีสม ผู้สืบทอดปู่มาตั้งแต่ปีแรกครั้งแรกและการรำครั้งแรกตั้งแต่สืบทอดมากับคุณครูป้อม หนักเบาทุกสุขทุกอย่างจังหวัดเป็นอย่างไรดำเนินการไปสรรวัฒนธรรมสัญจรจนคุณพ่อได้รับ เรียกว่าพระธาตุนาดูนทองคำ จากมหาวิทยาลัย มหาสารคาม ครั้งแรกเลยนะลูก ต่อมาก็จะมีรุ่นสองต่อมานี่คือท่านแรกยุคแรกเลยนะคะและ รางวัลที่ได้รับคือผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับวัฒนธรรมรางวัลสุดยอดที่สองก็คือได้รับจากพ่อเปรมติณสูลานนท์สุดยอดศิลปินพื้นบ้านอีสานเห็นไหมลูกที่ขอนแก่น รางวัลล่าสุดก็ได้รับเชิดชูเกียรติจากมหาวิทยาลัย ขอนแก่นให้เป็นมรดกอีสานนี่คือคุณพ่อของหนูนะคะท่านเป็นผู้อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน2 3 4ที่เอาโรงเรียนสุดท้ายโรงเรียนที่เกษียณนั่นก็คือโรงเรียนบ้านส้มป่อยและตอนนี้คุณพ่อเป็นข้าราชการบำนาญแล้วแต่ศิลปะไม่มีการบำนาญไม่มีการบำเหน็จนะคะเพราะฉะนั้นพ่อจะอยู่กับหนูอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเลยทีเดียวนั่นก็คือ คุณพ่อมรดกอีสานคุณพ่อโคสิทธิ์ดีสมนะลูก และคนสุดท้ายแม่ เนี่ยไม่อยากจะบอกเลยนะคะไว้ให้ลูกศึกษาตามเล่มตาม YouTube แต่แม่สิเว้าคร่าวๆและตัวแม่เองแม่ชื่อจริงว่านางสำรวมดีสม หรือศิลปิน น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์แม่ได้รับรางวัลใหญ่ๆพ่อสังเขปได้ลูกมันหลายแห้ง แม่ก็สิบอกว่าแม่เป็นอันศิลปินพื้นบ้านอีสานแห่งชาติ อันนี้คืออีสานแห่งชาติมมส.ให้ แล้วจะขอบคุณมากลูกและได้รับ รางวัลพระพิฆเนศ ได้รับรางวัลของ ศิลปินแดนดินถิ่นอีสานใต้ ของมหลายของมโครา แล้วก็ของมอขอนแก่นและได้เป็นสุดยอดศิลปินพื้นบ้านอีสานนำแล้วก็สุดท้ายแม่ก็ได้เป็นมรดกอีสานปี58เด้อลูกเด้อของมขค่ะลูกปัจจุบันนี้แม่ก็ครองตำแหน่งนายกศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้ตั้งเป็นสมาคมใหญ่เด้อลูกเอิ่นว่าสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้นครศรีบุรีรินทร์ จ้ะ สิขอเว้าให้ลูกฟังว่านครศรีบุรีรินทร์แม่เบิงลูกเบิงแย้งเบิงภูสุผู้สุคนพอคู่แม่คู่1จังหวัดนครราชสีมา2จังหวัดศรีสะเกษ3จังหวัดบุรีรัมย์สุดท้ายจังหวัดเจ้าของคือจังหวัดสุรินทร์เพราะฉะนั้นลูกแม่มามือนี่หอดมืออื่น ลูกอยากรู้เรื่องราวต่างๆนานาชุมชนอะไรก็แล้วแต่ ท่านทั้งสี่ท่านจะให้ความกระจ่างทั้งหมดทั้งมวล นะคะและเรื่องของกำหนดการที่แม่ได้พูดคุยกับน้องบีมพูดคุยกับประธานรองประธานแม่จะปรับกำหนดการทุกอย่างเพื่อลูกว่าลูกต้องการอะไรมากน้อยแค่ไหน นะคะในเบื้องต้นขอขอบพระคุณท่านทั้งสามท่านนะคะขอท่านได้นั่งพักผ่อน ท่านไม่สบายนะลูกแต่เพื่อลูกเนี่ยท่านจะดูแล้วแข็งแรงเลยนะคะนี่ก็คือนี่ขออนุญาตเบื้องต้นเนี่ยคุณพ่อเป็นเจ้าบ้านคุณพ่อเป็นผู้ทั้งหมดทั้งมวลในหมู่บ้านดงมัน
ครับการเดินทางมาครั้งนี้นะครับ ก็จะมีน้องๆปีหนึ่งนะครับจำนวน35 คนครับ การเดินทางมาครั้งนี้นะครับ วัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือต้องการให้น้องๆได้เรียนรู้วัฒนธรรมอีกวัฒนธรรมหนึ่งที่จากบ้านของตัวเองมานะครับ ให้เรียนรู้ถึงอีสานใต้มีอะไรบ้างยังไงนะครับ แตกต่างจากวัฒนธรรมของบ้านเรายังไงนะครับ แล้วก็เกิดความรักความหวงแหนการสืบสานวัฒนธรรมที่มีอยู่ต่อไปอย่างยาวนานครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่จุดประสงค์หลักๆ ที่เราจะมานะครับ
ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่าน ที่มาเป็นตัวแทนรับลูกเราวันนี้นะคะเรียนเชิญท่าน คุณพ่อผล เชิดสุขนะคะได้ รับมอบของที่ระลึกจากลูกๆมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะพ่อ จะ ขอบันทึกภาพไว้นะคะข้างตรงกลางก็ได้ลูกตรงกลางก็ได้จ้าตรงกลาง จ้า นี่คือ ลูก
ถือว่า ใน ฐานะที่เรามีความเชื่อเรื่องนี้นะครับ เราจะต้องมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ
อาจจะดูแล้วอาจจะความที่รู้จักมักคุ้นอาจจะไม่เหมือนกับที่อื่น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสร้างใหม่นะครับแล้วก็ทำให้ เรานะใครไปใครมาก็สามารถได้มารู้จักได้ก็มาสักการะนะครับก็